สวัสดีค่ะ วันนี้ MB Channel ของเราอยู่ที่บ้านห้อยขาอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีนะ พามารีวิวร้านอาหารเล็กๆ แต่ว่า รอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ
รออาหารมาครับดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ แต่วิวนี่โอเคนะคะ
นี่ ชมบรรยากาศไปก่อน
วันนี้มา คนน้อย
บรรยากาศที่เรานั่ง โต๊ะแล้วก็ห้อยเท้าลงไป บรรยากาศของร้านนะครับ ตั้งอยู่ริมเขื่อนกระพร้อยอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเรามาลองดูว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง มาแล้วสำหรับอาหารของเรามีก๋วยเตี๋ยว มีหยกต้มยำ แล้วก็มี ตำถาด น้ำกระเจี๊ยบโซดา แล้วก็
เราสั่งตามถาด
บูฮาวาย
จะมาชิม ก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ปรุงรสหน่อย
ชิมแบบไม่ปรุงยัง
ยัง
ชิมก่อน แต่ไม่ปรุงก็โอเค แต่ไม่ใช่ไม่เผ็ด
อร่อยนะ โอเคเลยอ่ะ เส้นหมี่หยก
โอเค อร่อย ส้มตำอ่ะ
อร่อยอร่อย
ชิมส้มตำดิ
อันนี้เป็นตำไทย เปรี้ยวหวานดีค่ะ
ก็มีเครื่องเคียง เกี๊ยวขนมจีนมีผักมีแคบหมู
แคบหมู
ครับผม
อู้ไทยบ่จ้าง แคบหมู
อ้าว แคบหมู อ๋อ โอเค โอเค ขออนุญาตกินก่อน มาแล้วเมนูสุดท้าย
ยำ
คือยำ วุ้นเส้นทะเล
ค่ะคลิปเตี๋ยวห้อยขาก็จบเท่านี้นะคะ โอเคนะคะ โอเคทุกอย่างเลยแบบ อาหารก็อร่อยรสชาติก็ดีก็ได้ราคาก็โอเคอยู่นะคะ
รสชาติ
แต่รออาหารแบบช้านิดนึง ก็คือไม่ได้ว่านานมากเลยนะ ก็คือประมาณสัก 20 นาทีได้20
คนมันเยอะ
นาทีได้ ค่ะ วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย